ยูฟ่ารับหน้าที่เป็นมือเซตชนะสิงคโปร์ สาม เซตรวด U ยี่สิบ สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับในการแข่งขันปรินเซสครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี Challenge ครับครั้งที่ สาม นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ณ ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมนะครับจังหวัดนครปฐมในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นการแข่งขันในวันที่ สอง ของทีมชาติไทยนะครับชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ทัพสาวไทยของโค้ชเอ็มว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยงนะครับผลงานที่ผ่านมาในเกมแรกนะครับชนะฮ่องกง สามต่อศูนย์ เซตซึ่งวันนี้นะครับก็มีปัญหาในการจัดทีมเนื่องจากมีผู้เล่นติดโควิด สิบเก้า นะครับและในเกมนี้ก็ได้ส่งน้องยูฟ่านะครับดลพรสินโพเล่นมือเซตแทนนะครับส่วนตัวผู้เล่นคนอื่นๆก็นำโดยสุชนันท์แน่นอุดร กัญญณัฐพลมศรี พิญญดาโต๊ะพ่ออัมพาสนสุรัตน์อชิรยาพรกำใจบุญและธิดารัตน์หมีนพานนะครับเป็นตัวรับอิสระ ส่วนทางด้านสิงคโปร์นะครับก็ได้ใช้โค้ชคนไทยอย่างโค้ชโย่งสุนทรโพสีตานะครับอดีตกุนซือของขอนแก่นสตาร์วีซีนะครับก็คอยบัญชาเกมอยู่ข้างสนาม ในเกมนี้นะครับสาวไทยแม้ว่าตัวผู้เล่นจะไม่พร้อมแต่ทว่ายังทำผลงานในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในเซตแรกของเกมได้ดีกว่าเอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ส่วนเซตสองทีมสาวไทยก็ยังทำผลงานได้ดีเช่นเดิมเอาชนะไปอีกด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นะครับและในเซตที่สามทีมชาติไทยเป็นฝ่ายปิดเกมเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสาม นะครับ สรุปผลการแข่งขันไทยชนะสิงคโปร์ สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม นะครับ สำหรับใน ทีมสาวไทยนะครับคว้าชัยชนะไป สอง เกมรวดมี หก คะแนนนะครับเกมต่อไปจะลงสนามพบกับอุซเบกิสถานนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube นะครับ ที วี เอ Channel นะครับเดี๋ยวเราไป ดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดกันนะครับอันดับหนึ่งได้แก่อิน อินเดียนะครับชนะสองมีหกคะแนนนะครับอันดับสองไทยชนะสองมีหกคะแนน อันดับสามนะครับฮ่องกงชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามคะแนน สี่มาเลเซียชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสองคะแนนอันดับที่ห้านะครับอุซเบกิสถานแพ้สองมีหนึ่งคะแนน และอันดับที่หกสิงคโปร์แพ้สองมีศูนย์คะแนนนะครับ นะครับก็ถือว่า ก็ส่งกำลังใจให้น้องๆที่ติดโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับสำหรับ U ยี่สิบ นะครับช่องเรื่องของผม by ช่างยอดก็ขอให้น้องๆหายเร็วๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ